วัสดีครับ นี่ของพ่อเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยได้หลายกว่าดูโคโลพี่น้อง เนาะ เอาพี่น้องมา มันยังปรุงก็ได้อร่อย กินไปก่อนมันหลายพี่น้องเดี๋ยวมันปรุงที่หลังอะไรมันแซ่บ เดี๋ยวหกใส่เครื่องลูกนะ เอาพี่น้อง บอกที่มึงดาวมีหมดเปลี่ยน กินกินลูกกิน เสียงรถอันนั้นพี่น้อง เสียงรถอัน หมอ กู้ภัยบ่ กินลูกกินอย่าให้หกนะลูกนะ มากเลย กิน น้องอันนี้กะปิแล้วพี่น้องเนี่ย สอดเข้าไป มันแซ่บแล้วเนี่ยเครื่องปรุงเขาเอามาให้ได้ว่าบ่ปรุงเลย มันอร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงก็ได้ ปลาสดๆ กินกินกินลูกกินเยอะๆกินลูกกินด้วยนะ อร่อยไหมลูก ดู ไว้นั่งกินเห็ดแบบเลอะกระทั่งมันไม่น้องเดี๋ยวเตี่ยก็ยังเสร็จออก อืม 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 เอาทิ้ง เดี๋ยวตักเด่นเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตัวเอง ขยับเข้ามา ขยับเข้ามาอีก อย่าให้หกใส่นี่มันสกปรกเห็นไหม ที่เราไปน้องอะไรกินเล็กเนาะ แบบนี้ติดมือ ทำอะไรมานั้นน่ะ <laughs> ไปแล้ว อันนี้มันบ่เป็นเส้นมาม่าเห็นบ่ กินกับบ่กินหลาย ที่พี่น้องว่าให้ลองกินเส้นอื่นลองเบิ่ง ลองแล้วพี่น้องเบิ่งเอาโลด กันบ่ปรุงมันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งปรุงมันก็รสจัดมันก็ไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง เอาขอบปีใหม่หลายมัน กะปิเวียด สาวมนว่าก็เป็นกะปิเวียดนาม มันจะเป็นเหลวๆ มันสิบ่แกนคือกะปิระยอง ไม่สาวมนไม่เฮ็ดหนึ่งปลา หนึ่งปลากินกับ FC พอเห็นพอลงเฟซมา พี่น้องอย่าลืมแหม่กำลังใจใน Facebook นะเด้อพี่น้อง สาวมนเพิ่นกำลังเฮ็ด Facebook อันเปิดโหมดมืออาชีพ
เซน
เอาพ่อกินก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวพ่อทำให้ลูกนะรอก่อน รอก่อนเดี๋ยวพ่อทำให้ลูกนะ โอ้เก่งจังเลยมานานนี่ลูกพ่อนะเก่งมาก ไปนั่งรอในห้องก็ลูกไปนั่งรอก่อนเดี๋ยวพ่อไปทำให้ ลูกสิ้นเนี่ยพ่อกินได้เลยไปน้องเบิ้ง เอา อ่ะ เป่าปากใส่เลยก็เอา ไม่แก้มากินไม่หมดเด้อพี่น้องมันหลายแล้วให้หลายค่ะอี กินมั่วมากับน้องหมาแถวนี้ครับ นาวก็มี บักนาวมีหมด มานาเก่งจังเลยมานา มานาจะไปรอพ่อก่อนนะลูกนะพ่อทำให้ พริกหวาน ขอบคุณคอมเมนต์เด้อคอมเมนต์ไหนกำลังใจบ่าวเพชรหลายๆพี่น้อง ขอบคุณจากใจเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาเล่นกันพี่น้อง ผู้ใดได้เลี้ยงเด็กน้อย ที่เขา เป็นแบบนี้นะที่เข้าใจพี่น้องเอ้ย ว่ามันเหนื่อยแค่ไหน ก็ลุกขึ้นลุกลงแล้วก็จะบ่ค่อย จะอิ่มเลย ว่าเนี่ยเอาบุญมาฝาก FC พา FC ไปธาตุโพน คนไทยเข้ามาหลายหลายรถทางไทยเนาะ เป็นมา หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ทางไทยก็มาหลายไปกรุงเทพหลาย มันกว่ากินไปกินมาจนหมด บ่กินได้ไปน้อง ได้ก็บ่กิน จะได้ อันเย่เราเฮ็ดให้บักหลายเลยหมู่นะ เอามาหน้าก็ได้หลายว่าคนน้อยแล้วก็เฮ็ดของคนน้อยให้ แต่ก็บ่กินคือเก่า กินนั้นกินบ่คักคือกินมาม่า ทั้งๆที่นี่เขาว่ามันแซ่บคัก ไม่ได้เก็บ ที่พี่น้องไม่พอคลิปหน้า ให้เด็กน้อยซุมนี้นำ เด็กน้อยแม่ลูกอ่อนมานั่งถ่ายเนี่ย